เออ
นี่วันนี้แม่ทำยำไข่ดาว
ผมไม่ง่ายเลยอะ ยำไข่ดาวง่ายมากเลยเนี่ยนะ
ง่ายเหรอ
แต่ว่าโตโน่แต่ว่าโตโน่ชอบกินไข่ดาวพี่ว่า
ยำไข่ดาวไม่มีเนื้อสัตว์
โตโน่โตโน่นั่นนี่ครับโตโน่ครับเจอกัน หน้าประกบน้องสาวพี่เลย
เล่นกันทุกขณะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแค่นั่งยังกรี๊ดเลย
นี่ขอคุยเรื่องละครเวทีนิดนึงหงส์เหนือมังกร นะเป็นละครเวทีนะเพราะว่าจริงๆหงส์เหนือมังกรที่สมัยก่อนเป็นละครละครโทรทัศน์นะ
ใช่
ใช่
เหมือนเคยได้ดูนะ
มาช่าเล่นมาช่าเล่นตอนโตทัศน์
นี่เป็นงานแสดงชิ้นแรกของคุณเลยไหม
เอ่อ
จาก The Star มาแล้วก็
มีมีนัดกับนัดครับที่เป็นซิทคอม
แต่ว่านั้นเล่นสั้น
ใช่ครับเล่นไปสองตอนอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องแล้วก็ต้องมาเล่นละครเวทีเลย
โอ้แต่นี่มันเป็น musical ด้วยถูกป่ะเป็นเพลงอ่ะร้องละครเพลง
แต่คุณเคยแสดงเคยอะไรมาก่อนไหม
ไม่เคยครับ
ยากไหมงานแสดงยากไหม
ยากครับแต่ว่าพอเข้าใจได้ครับเพราะว่า
ไม่ยากเกินไป
เออคือ
พอรับได้
ตอนแรกเราเราเข้าใจว่ามันจะยากเพราะว่านึกว่าแบบไปเรียนแล้วเขาต้องให้แบบอ่ะทำหน้าเศร้าให้เศร้านะร้องไห้นะแต่ว่า เรียนกับ
ไปเรียน
หม่อมกลายเป็นแบบ ให้ เป็นความเข้าใจมากกว่าครับคือว่าถ้า
เข้าใจในเนื้อหาเนื้อเรื่อง
ว่าคิดแบบตัวละครคิดเป็นแบบตัวละครเป็นไม่ไม่ใช่
เหมือนกับสวมวิญญาณเป็นคนคนนั้นอย่าง
ใช่ครับไม่ไม่ได้แกล้งทำไม่ได้แกล้งร้องไห้รู้สึกเสียใจถ้าน้ำตามันไม่ไหลก็ไม่ต้องไหลแต่เราเสียใจจริงๆ
เสียใจจริงๆจะออกมาได้
ใช่ครับ
เออนี่การแสดงที่ถูกต้องคือเวลาพูดไปหรืออะไรไปต้องเข้าใจความหมายของสิ่งที่เราพูดไงเสียงมันจะออกเป็นอารมณ์ออกมาได้ถูกไหม
อย่างอย่างเรื่องนี้ต้องเป็นตีเล็ก
เล่นเป็นตีเล็ก
character เป็นไงตีเล็ก
เป็นเด็กมีปัญหาครับ
เด็กมีปัญหา
แล้วก็อารมณ์ร้อน
อารมณ์ร้อน
เป็นน้องชายนางเอกใช่ไหมครับตีเล็ก
ใช่ครับเป็นเป็นพี่แพทพี่แพทเล่นเป็นอาลีครับ
โอเค
คือตัวแพทเป็นนางเอกเนี่ย
ใช่
อ๋อแล้วคุณ
แพทเป็นมาช่านั่นเอง
อารมณ์ร้อน
ครับส่วนพี่แบงค์พี่แบงค์วงแคลสเป็นจาง
เป็นพระเอก
เรื่องนี้คุณแบงค์เล่นด้วย
เล่นเล่นครับเป็นพระเอก
คุณแบงค์ก็เป็นนักร้องเออคุณ
น่าดูเพราะว่ามีคนตัวใหม่ๆเล่นเล่นเต็มเลย
เป็นนักร้องด้วยนี่แสดงว่าเมื่อไหร่สนใจอยากไปดู
เริ่มเริ่มยี่สิบสองกันยาครับ
ครับ
สองกันยา
หมดวันที่ยี่สิบสามกันยา
เฮ้ย เยอะคิวเยอะ
เรื่อย
ไปเรื่อยๆ
เพราะว่าตั๋วเขาค่อนข้างจะจะขายดี
ขายดี
เอาเป็นว่าตั้งแต่ยี่สิบสองกันยานี่แหละเริ่มอ่า
โอ้ยต้องจองนะบัตรต้องจองนะเขาบอกตัวใครดีนี่
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
จอง
เอ่อไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
แฟนคลับที่มีลดเปอร์เซ็นต์ไหมแฟนคลับ
เออมีแต่เพิ่มครับ
ต้องมีแต่เพิ่ม
มีแต่เพิ่ม
ถือว่าอุดหนุน
จองยังเนี่ยแฟนคลับจองยังเนี่ย
เฮ้ยพี่กิ๊กพี่เขาบอกจองแล้วสามรอบ
โอ้โห โอ้โห แล้วดูสามรอบมาเล่าให้ฟังเลยเล่นเหมือน เป็นไงเป็นไง
อาจารย์ไหมอาจารย์
ไปไหนอ่ะเขาไปไหนมาพี่พานักมวยไปชกไงไปพิเศษเลยเขาบอกว่างั้น
เปรียบ
ใช่
ไปพิเศษใช่ไหม
ใช่
อ่ะแล้วเป็นไงชกเสร็จแล้วยังเนี่ย
โอ้โหยังไม่เสร็จโอ้โห
เออยังชกไม่เสร็จกลับมา
อยากจะบอก
ว่าอะไร
เห็นประกบเข้าวงในกันเลยใส่กันมันมากป่านนี้ติ๊กมันคงชนะไปแล้วมั้ง
เป็นไง
โอ้ยพี่ติ๊กเป็นไร
เป็นไง
เป็นไง
เป็นไงบ้างชนะเฮ้ยทำไมขนลุกอย่างเงี้ย
หนาว
หนาวอะไรหนาวอะไร
เปรียบมวยเนี่ยเปรียบมวย
เปรียบมวยก็ต่อยมันจะมาหนาวอะไรแล้ว
ข่มพี่ต้องข่มพี่ต้องข่มเขาพี่ต้องข่มเขา
นี่ดูถามโตโน่เขาดิเวลา มวย
เดี๋ยวผมขอถามก่อนว่าพี่ไปต่อยมวยหรือเล่นสงกรานต์เนี่ย
แรกพี่นึกว่าไปเล่นสงกรานต์เลยแต่ไม่ใช่
ไม่แล้วตกลงชนะเปล่าเนี่ย
ชนะอะไรนะก็ต่อยคุกวงในนะมันเข้าวงในตีตีอย่างเดียว
แล้วอ้าวเวลาคนอื่นตีเข้าวงในเราแก้ไงแก้
แก้ไงแก้ไง
เขาจับคอตีเข่า
อยู่ที่แขนสมมติว่า
ที่แขน
อ่าสมมติว่า
แล้วเขาประกบตีวงใน
ครับ
ปั๊บเรา
อย่างนี้เนี่ยถ้าเราถ้าเราแขนเราอยู่ข้างนอกเนี่ยเราจะตีไม่ถนัดเราต้องพยายามสอดแขน
ปั๊บแล้วตี
เวลาก็
เอาเอาโดนโดนเลยได้
ไม่เห็นภาพไม่เห็นภาพไม่เห็นภาพ
ไอ้อย่างนี้ไอ้อย่างนี้เราไม่กลัวเนี่ย
ทำไม
แต่ไอ้นั่นมันจับเราแล้วมันมาแล้วโอ้โห
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ยังใส่ไม่ครบยกเลยหนีมาทำไมเนี่ย
อะไรเธออะไรเนี่ยเธออะไรเนี่ย
เอาเป็นนักมวยค่ะ
ไอ้เนี่ยนะไอ้เนี่ยนะ
เป็นนักมวย
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ถั่วดำน้อย สิตุ๋ย
เฮ้ยมีฉายาป่ะเธอ
ขุนเข่าขี้แตกอะ
จะไม่กลัว
แกวิ่งเขาทำไว้ทำไว้ ทำไว้